ครับ อันนี้ก็เป็นการรักษาหัวเข่านะครับ อันนี้หากใครนะครับที่ปวดแข้งปวดขาปวดเข่าเนี่ยนะครับ ก็คือ นะมาที่วัดนี้ได้เลย ใช้แร่ นะ อันนี้เป็นผู้หญิงรักษาตรงนี้ได้ไหมหรือยังไง ได้หมดเนาะ นะเป็นผู้หญิงก็ได้หมดเลยครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอยู่ที่เจตนา ในการเข้าวัดเข้าวาในการรักษาเนี่ย นะเป็นการเจตนาดี รักษาได้หมด นะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณหมอจะทดสอบก่อน ตอนนี้คุณหมอปวดเอวกับปวดหัวเข่าสองอย่างเนี่ยสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ นะ2-3 วันที่ผ่านมานะสตาร์ททุกที่หยุดจอดหยุดจอดแล้วก็ นะ นั่นทุกที่เลยก็เลยหัวเข่าพลิก หัวเข่ามัน นะตอนที่สตาร์ทรถแล้วมันไม่ติดอ่ะมันจะเด้งกลับดึง <laughs> มันจะทำให้นะหัวเข่าสะท้อนขึ้นมา ปวดทีนี้เดินกระเพกกระเพกอยู่หลายวันเลย นะครับ เนี่ยรักษา เดี๋ยวถ้าผลเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวคุณหมอจะถ่ายนะอีกรอบหนึ่งครับ